ก็ออกมาหน้าสนามบินนะครับ ตรงนี้ถนนอะไรครับเนี่ย
ถนนตรงนี้ถนนสนามบินครับสี่แยกสนามบิน
สี่แยกสนามบินถนนสนามบินนะครับนี่ป้ายอยู่ตรงนี้ถนนสนามบิน นี่เขียนเพชรดารัตน์นะครับ นี่แยกสนามบินนะครับอันนี้เป็นเส้น เส้นไฮเวย์ใช่ไหมเนี่ย
ครับซุปเปอร์
ทางหลวงสายหนึ่งนะครับ ไม่ไกลนี่ใช่ไหมเวียงทองเนี่ย
ไม่ไกลครับไม่ไกล
นิดเดียว
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ก็ไปโรงแรมเวียงทองครับ นี่เป็นแยกสีชุม ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอำเภอแม่ทะ เข้าเส้นหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สามเจ็ดนะ ช่วงนี้ฝนตกไหม
ตกครับ
อืม
สองสามวันตก
รอไฟแดงอยู่ครับอีกยี่สิบวินาที ก็ตรงไปต่อครับ อยู่บน เส้นหนึ่งนะครับหรือว่า เอ เอส สอง Asian Highway สองนะครับ ตรงนี้ถ้ามุ่งต่อไปก็ไปตากนะครับได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโล อ๋อนี่เซ็นทรัลนะเซ็นทรัลลำปางอยู่ตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับมีต้นไม้บังอยู่ ซ้ายนี่เป็นโฮมโปรแล้วก็โลตัสนะฮะ บขสก็แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับเลยเลยแยกมาครับ
อืม สนามบินลำปางจะอยู่ไม่ไกลจากตัวลำปางเท่าไหร่นะครับ ค่ารถก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ก็จะเป็นรถรับจ้างนะ อ๋อซ้ายมือโรงแรม บี ทู เลยไปหน่อยก็เป็นบขสใช่ไหม
หกสองบิ๊กซีครับ
เลยไปด้านนู้น อ่าบขสกับบิ๊กซีครับอันนี้เราเลี้ยวขวาตัดเข้ามาก่อนครับ ตรงนี้ก็มีรถม้า ครับซ้ายมือนี่โรงแรมเวียงทอง เคยมาพักแล้วหนหนึ่งนะครับ สังเกตตามเสาไฟก็จะมีเป็นรูปไก่นะฮะ ไก่เป็นสัญลักษณ์ของ เมืองลำปาง นี่ครับโรงแรมเวียงทอง ครับ ถึงที่หมายแล้วครับ